แท้แดง ลุงพาเวลคงดอกนะคะ อืม เป็นไง กล้วยบอกว่ายังไงคลิปเมื่อกี้ ตั้งใจฟังหรือเปล่า คลิปเมื่อกี้ก็คือเรามีแนว รับสามสามสามหนึ่งเก้านะคะ เส้นสีเขียว ภาพเนี้ยเป็นภาพของเมื่อวาน แผนเดิมตั้งแต่เมื่อวาน คือเรามีแนวรับสามสามหนึ่งเก้าเป็นจุดสำคัญนะคะ แล้วก็ถ้ามันผ่านสามสามสี่ห้าไม่ได้ก็ เป้าล่างจะอยู่ครบ แต่ถ้าผ่านสามสามสี่ห้าได้เนี่ย เส้นแดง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 พวกนี้มันจะหายไป เป้า cluster ตรงเนี้ยสามสามหกเจ็ดสามสามหกแปดเนี่ยมันจะหายไป ก็สรุปผ่านสามสามสี่ห้าไม่ได้เนาะก็ ใครไม่ชอบ S ก็ไม่ต้อง S คือเหมือนกับว่าถ้ามันไม่ชนสี่สิบห้าไม่อยาก S ก็ไม่ต้อง S แต่เมื่อไหร่ที่มันหลุดสามสามหนึ่งเก้าจะต้อง S นะคะ มันจะเสียทรงกล้วยก็แจ้งไปแล้วว่าสามสามหนึ่งเก้าถ้าหลุดมันจะเสียทรง บอกตลอดว่าเวลาเราทำแนวรับแนวต้านไว้ มันไม่ค่อยพลาด <coughs> ขอไปค่ะ มันไม่ค่อยพลาดหรอก ถ้าเราทำแนวรับแนวต้านไว้ เมื่อวานก็จำผิดสับสน คือลุงพาเวลมาวันนี้ตอนตีหนึ่ง แต่ก็คิดว่าตั้งแต่เมื่อวาน ซึ่งเมื่อวานไม่สบายก็นั่งรอตีหนึ่งทำไมกราฟไม่วิ่ง สรุปจำสลับวัน แต่ว่าเราอะทำกราฟรอลุงพาเวลล่วงหน้ายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะคะ สรุปคือ ข่าวกับกราฟอันไหนมาก่อนสำหรับกล้วยก็ยังมองว่าถ้าแกะกราฟได้ ข่าวมันจะออกมาหน้าไหนอะ เราจะสามารถเทรดได้หมดนะ ตอนนี้ ใคร S ตอนหลุดสามสามหนึ่งเก้ามาก็ยินดีด้วย เราคุยกันว่าสามสามหนึ่งศูนย์ ตรงเนี้ย แนวรับเดิม ของครั้งที่แล้ว ตอนครั้งที่แล้วชนสามสามอ่าสามสามศูนย์หนึ่งแล้วมัน rebound ขึ้นวืดจนไปถึงสาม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 ขึ้นไปเลยสามสิบ สามสาม ศูนย์หนึ่งไปนู่นสาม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 ขึ้นไปประมาณสามสิบกว่าดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะขึ้นไปอีกสามสิบดอลลาร์กูเรียกสามสิบจุดได้ไหม บางคนเรียกสามพันสามร้อยจุดนะกูเรียกสามสิบจุดนะ ขึ้นจากสามพันสามขึ้นไปสามพันสามร้อยสามสิบเนี่ยสามสิบจุดขึ้นไปแล้วก็มีการทิ้งลงมาตรงเนี้ยก็เลยบอกว่าถ้ามันชนตรงเนี้ยกล้วยมองว่ามันจะเด้งมันจะค้างดีดมันก็ค้างดีดจริงเนี่ยสามสามศูนย์หนึ่งไป สามสามศูนย์แปด สามสามศูนย์เก้าแล้วร่วงลงมาฟึดมานี่คำถามเลยตรงไหนมันแข็งบ้างพี่กล้วยกล้วยบอกตลอดว่ามันแข็งหมดมันพร้อมดีดทุกเส้นนั่นแหละ แต่เราจะบีในกรณีที่หนึ่งมันมีแท่งแท่งกลับตัวขึ้นบึ๊บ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 ค่อยบีถ้าบีขึ้นไปปุ๊บก็ต้องเทคกำไรเพราะว่ากล้วยบอกว่าไงให้ดูเวลามันเด้ง ให้ดูไฮนี้ และ ดูไฮนี้และไฮนี้เห็นปะ ไฮล่าสุดอะ break high ก่อนหน้าไม่ได้ เหมือน ถ้าเป็นสถิติหรือเป็นคะแนนอะคะแนนล่าสุดมันเอาชนะสถิติเก่าไม่ได้มันก็เป็นแชมป์โลกไม่ได้ถูกปะ มันก็ต้องลงต่อค่ะ high เนี้ย break high ก่อนหน้าไม่ได้มันต้องลงต่ออยู่แล้วยังไงมันก็ต้องลงต่ออยู่แล้ว โหพี่กล้วยพอมันถูกก็มาเคลมตลอดเลย กล้วยเคลมเกือบเกือบเกือบตลอดนะคะเคลมเกือบตลอดมันก็เข้าเกือบตลอดไม่ใช่ว่ากล้วยแกะกราฟวันนี้ <coughs> วันต่อมามันเข้าหมด บางทีก่อนมันจะวิ่งอะมันก็ต้องรอวันสองวันสามวันอืมการเป็นเทรดเดอร์ไม่ใช่แบบว่า ต้องมานั่งจ้องทุกวันจริงๆกล้วยก็นั่งจ้องอะจ้องกราฟทุกวันนั่นแหละ แต่ว่า <coughs> จังหวะเทรด <coughs> โอ๊ยก็ยังไม่หายไข้ <coughs> จังหวะการเทรดอะ บางทีมันต้องรอแบบสองสามวันได้เงินก้อนสองสามวันได้เงินก้อนนะคะมันก็เป็นแบบนี้นะ พี่กล้วยน่าจะได้เงินก้อนใหญ่เนาะไม่วันนี้ก็คือกล้วยอะได้ เอส ตอน สามสามหนึ่งเก้ากล้วยตั้งไว้ล่วงหน้าแล้วแหละสามสามหนึ่งเก้ากล้วยมา ที พี สามสามหนึ่งสองแล้วก็กล้วยไปแบบงานศพเพื่อนสนิทคนเก่ามานะคะก็เลยวันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้กดอะไรเท่าไหร่ มากดอีกทีตอน ชนแปดสิบเก้าแล้วดีดกล้วยมากดเอาอีกไม้หนึ่งลงมาเมื่อกี้นะคะ กดไม้เล็กๆนะไม่ได้กดไม้ใหญ่เธอไม่ต้องมาตรวจสอบฉันฉันเล่นไม้เล็กจ้ะอืมพอร์ตฉันแตกเป็นล้านแล้วจ้ะฉันไม่สามารถจะพอร์ตกดไม้ใหญ่แล้วพอแตกอีกได้กล้วยไม่รีบรวยเอาอย่างนี้กล้วยไม่รีบรวยนะคะกล้วยกดไม้เล็กๆแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆตามระบบของตัวเอง ถ้าถ้ากราฟมันวิ่งให้แล้วกล้วยแบบได้ ที พี แบบ วันหนึ่งได้แบบร้อยดอลสองร้อยดอลกล้วยดีใจแล้วนะคะอืม กล้วยไม่ได้แบบว่าวันหนึ่งต้องได้แบบหมื่นหมื่น ยู เอส อะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะก็ค่อยๆเล่นไปแล้วก็แกะกราฟแล้วก็เล่นแกะกราฟแล้วก็เล่นแบบเขาเล่นเป็นการ retest ตัวเองอืม อ่านกราฟเล่น ได้เงินจบนะคะเออนี่ก็คือเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแล้วก็จบแล้ว โอ้ตอนนี้ฉันปวดท้องประจำเดือนตอนนี้ฉันเป็นอะไรหลายอย่างมากอ่ะมาดูกันตอนนี้กล้วยมองว่า ไปดูกราฟไปดูแผนอันล่าสุดเมื่อกี้นะฉันอธิบายชัดเจนแล้วนะคะว่าสามสามหนึ่งเก้ามันสำคัญ อืมบอกในเทแกรมตั้งแต่เช้าบ่ายบอกเลยว่าสามสามหนึ่งเก้าสำคัญสามสามหนึ่งเก้าสำคัญถ้าหลุดแล้วก็คือหลุดอืมก็หลุดนะหลุดแล้วรูดลงกลับลงมาเลย ตอนนี้ <coughs> ตรงที่สำคัญคือ สามสองหกเจ็ด สามสองหกแปดกล้วยมองว่าถ้าชนปุ๊บมีโอกาส rebound เด้งอีกรอบนึงแต่ว่าไม่รู้จะเด้งถึงไหนนะก็ต้องดูหน้างานอีกทีนึงกล้วยต้องแกะกราฟอีกทีนึงว่าพอมาชนตรงเนี้ย มันจะมีการฟอร์มตัวเล็กๆไหมขึ้นไปถึงไหนเดี๋ยวกล้วยหาได้อีกนะกล้วยหาได้อีกนะใน Telegram กล้วยจะแจ้งไปอีกทีนึง อ๋อไม่ได้สิ อ๋อตอนนี้ Telegram หมดอ๋อสิ้นเดือนนี้หมดแล้วนะคะแคมเปญนี้จบแล้วที่เข้าห้อง Telegram ฟรีนะคะตอนนี้มีแต่ Telegram ที่สามารถที่ที่ต้องสมัครเรียนแล้วถึงจะเข้าได้ อืม มีคนถามว่าทำไงถึงจะเข้าต่อตลอดไปก็ต้องสมัครเรียนค่ะถึงจะเข้าได้นะคะคือของฟรีไม่มีในโลกก็มีกล้วยก็ให้ไปแล้วไงของฟรีก็คือแลกกันแลกกันในการแบบมา เอ่อสนับสนุนกล้วยโดยใช้ iux หรือว่า อะไรก็ตามคือเราก็จะมีเงื่อนไขให้แต่ว่าเดี๋ยวขอปิดห้องก่อนสักประมาณ ไม่เกินสิบวันขอทำหลังบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะมีของ iux มาแจกอีกนะคะ อ๋อสามสิบเอ็ดเออสามสิบเอ็ดเนี่ยหมดเขตละหมดเขตห้องเทแกรมฟรีแต่ว่าจะเปิดอีกนะขอเวลาสักสิบวันนะคะซึ่งตอนนี้คุยกับทาง iux และเดี๋ยวเขาจะมี support ให้ให้ทำห้องอีกแล้วก็จะมาแจกของพรีเมียมอีกนะคะอืมเดี๋ยวจะขอของพรีเมียมมาแจกให้อีกมากลับมาที่แผนของเราตอนเนี้ยตรงเนี้ยเป็นแนวรับแข็ง เป็นแนวรับแข็งกล้วยมองขึ้น ชนแล้วจะดีดดีดจะลงต่อมาห้าสิบห้าหรือเปล่าต้องดูหน้างานอีกทีนึงแต่ว่าพรุ่งนี้ คืนนี้แหละกล้วยว่าดีไม่ดีชนคืนนี้นะหรือพรุ่งนี้เช้านะอะ ตรงเนี้ย เอ่อ ถ้า rebound ต้องดูหน้างานอีกทีนึงว่ามันมีการฟอร์มตัวไหมแล้วจะดีดได้ถึงไหนนะคะโอเคไหมหลักๆคือถ้าเล่นตามแผนมาตั้งแต่คลิปเมื่อกี้ไปฟังอีกทีนึงนะถ้าเล่นตามแผนมาตั้งแต่คลิปเมื่อกี้คุณก็จะถือสถานะ S ไล่ลงมาแต่สามสามหนึ่งเก้าถูกปะ ส่วนตอนนี้ถ้าจะ B แนะนำ B สั้น B สั้นแล้วก็ต้องหัดดู high ด้วย ลงมาเด้งทำ high high ไม่ผ่าน high สามสามศูนย์หนึ่งขึ้นไม่ได้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอามาก้อยสรุปให้ สามสามศูนย์หนึ่งถ้าไม่ผ่านตอนนี้ขึ้นไม่ได้เพราะว่าสามสามศูนย์หนึ่งตรงเนี้ย ไม่ใช่ศูนย์หนึ่งสี่ตรงนี้น่าจะประมาณศูนย์ห้านะ เส้นเนี้ยศูนย์ห้านะคะ สามสามศูนย์ห้าผ่านไม่ได้ขึ้นไม่ได้มันจะขึ้นไม่ได้เลยเพราะไฮเดิมมันอยู่นี่ แค่นี้พอจบแผนก็ง่ายมากบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงเป็นใยนะก็จะพยายามหายจากไข้นะคะตอนนี้คือมันเป็นหลอดลมอักเสบ ยังไม่หาย ขอบคุณค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน ใครจะใครจะเข้าเทแกรมฟรีก็รอใครจะสมัครเรียนก็สมัครเลยแล้วก็คือเข้าไปในเทแกรมเลย คือเทแกรมมันสามารถอยู่ตลอดชีวิตได้แต่ว่าคุณมีเงื่อนไขแรกคือต้องสมัครเรียนก่อนเพราะว่าคุณต้องเข้ามาเรียนก่อนคุณถึงจะเข้าใจกุ้ยได้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ